ซื้อแค่นี้เลยเด้องวดนี่ ใครจะตามก็ตาม นี่ค่ะ นี่ มี มีห้าหนึ่งหนึ่ง นี่ฮะ ลองดูเด้อเผื่อจะมีโชคร่วมกันอายุฉันเอง อ่ะห้าสาม อะไรลูกแม่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย เออเดี๋ยวจะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะพาไปผ่ากล่องเสียงนะลูกนะเสียงแหบ อืมมา ซื้อแล้วค่ะ อุดหนุนรัฐบาลนะเนี่ย ห้าสามสามห้าห้าหนึ่งหนึ่ง ร้อยสิบหกนี่วันเกิดฉัน